สวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทาง Channel Score Addict นะครับมาที่ช่วง La Liga อัปเดตโดยผมเจมส์ลาลีกาเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ช่วงนี้ข่าวคราวของ La Liga ค่อนข้างน้อยเพราะว่าอยู่ในช่วงของโปรแกรมทีมชาตินะครับก็เลยหยิบเอาเรื่องของ History ครับเกร็ดประวัติศาสตร์มาเล่าสู่กันฟังคุณผู้ชมเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมทีมชุดเล็กชุดสำรองของเรอัลมาดริดถึงเรียกว่าเรอัลมาดริดกาสติยาแทนที่จะเรียกว่าเรอัลมาดริดเบนะครับเหมือนสโมสรอื่นๆหรือเรียกว่าเรอัลมาดริดแอตเลติโกแบบที่บาร์เซโลนาใช้อยู่ในปัจจุบันที่มาที่ไปเนี่ยมันเกิดขึ้นโอ้โหก็ต้องย้อนไปไกลพอสมควรนะครับมีสโมสรเล็กๆอยู่สโมสรหนึ่งครับที่ชื่อว่าอักรูปาซิออนเดปอร์ติวาปรุสอุลตราสโมสรแห่งนี้ก่อตั้งบางแหล่งก็บอกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ บางแหล่งก็บอกว่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด แต่ช่างมันนะครับเหตุการณ์สำคัญมันเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง โดยที่อักรูปาซิออนเดปอร์ติวาปรุสอุลตราเนี่ยนะครับเป็นสโมสรที่เรอัลมาดริดนั้นเข้าไปซื้อหุ้นนะครับไม่ใช่หุ้นใหญ่นะครับเป็นหุ้นเล็กแล้วก็ช่วยในการบริหารทางอ้อมอยู่เรื่อยๆนะครับจนกระทั่งวันที่ผมพูดถึงอ่ะ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง คือฟอร์มการเล่นมันย่ำแย่มากครับถึงขนาดตกชั้นนะครับก็เลยทำให้ซานติอาโกเบนาเบลครับประธานสโมสรของเรอัลมาดริดณเวลานั้นถือโอกาสเลยครับขายไหมนะครับเจ้าของสโมสรบอกขายครับยุบกิจการนะครับไม่เอาละไม่ทำทีมฟุตบอลละเรอัลมาดริดก็เลยซื้อกิจการของบรูซอุลตราทีมเนี่ยเข้ามาบริหารงานอย่างเต็มตัวพร้อมกับเปลี่ยนชื่อครับเป็นเรอัลมาดริดกาสติยาครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง หลังจากนั้นนะครับก็เริ่มที่จะผ่องถ่ายนักฟุตบอลชุดเยาวชนอะไรเข้าไปเล่นแล้วก็เริ่มมีผลงานที่ดีขึ้นจนเลื่อนชั้นกลับมาอยู่ในระดับเซกุนด้าได้สำเร็จนะครับและนี่ก็คือที่มาที่ไปของเรอัลมาดริดกาสติยาแต่คำว่ากาสติยาเนี่ยนะครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคำที่ต้องบอกว่าเป็นคำโบราณของสเปนนะครับในประวัติศาสตร์ของประเทศสเปนเลยก็ว่าได้มีแคว้นหลายแคว้นที่ใช้ชื่อเรียกขึ้นต้นด้วยคำว่ากาสติยาอย่างเช่นกาสติยาอิเลออนหรืออีกหนึ่งแคว้นก็คือกาสติยาอิลามันชาครับซึ่งก็เป็นชื่อแคว้นที่อยู่ใกล้กับมาดริดนะครับคาดกันว่าทางด้านซานติอาโกเบนาเบลเนี่ยใช้คำนี้ครับกาสติยามาต่อท้ายเรอัลมาดริดเพื่อที่จะสะท้อนให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ไพศาลเพราะว่าคำว่ากาสติยาเอาจริงๆแล้วในในความหมายเชิงลึกของมันก็คือคำว่าปราสาทหรือว่าดินแดนแห่งปราสาทนั่นเองครับ